10 ข้อควรเช็คก่อนเช่าบ้าน หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเราต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง ก่อนที่จะตัดสินใจเช่าบ้านสักหลังหนึ่ง วันนี้เรามี 10 ข้อควรเช็คก่อนเช่าบ้านมาฝากทุกคนค่ะ 1. เช็คข้อมูลตัวเอง เช่น จำนวนสมาชิก กิจกรรมหลักๆของสมาชิกในบ้าน สัตว์เลี้ยง อย่างน้องหมาน้องแมวของคุณ จำนวนรถยนต์ รถจักรยานยนต์ที่เรามีเป็นต้นค่ะ 2. เช็คทำเล ไม่ว่าจะเป็นแหล่งกิน แหล่งทำงาน แหล่งเรียน แหล่งเล่น แหล่งกิน เช่น ตลาดสด ร้านสะดวกซื้อในบริเวณนั้น อาจจะพิจารณารวมไปถึงระยะทางที่แพลตฟอร์มอาหารเดลิเวอรี่ต่างๆส่งถึงด้วยนะคะ แหล่งงาน แหล่งเรียน นอกจากจะพิจารณาระยะทางและความสะดวกสบายในการเดินทางแล้ว อาจจะต้องทดลองเดินทางในช่วงเวลาเร่งด่วนดูด้วยค่ะ แหล่งเล่น เอ๊ะ อะไรคือแหล่งเล่น ก็เช่น ห้างสรรพสินค้า สวนสุขภาพ ฟิตเนส คาเฟ่ และอย่าลืมพิจารณาระยะทางและเวลาในการเดินทางไปยังสถานที่สำคัญอื่นๆ อย่างโรงพยาบาลและสถานีตำรวจด้วยนะคะ สำคัญมากๆเลย 3. เช็คฟังก์ชันต่างๆของบ้าน เช่น จำนวนห้องนอน จำนวนห้องน้ำ รวมไปถึงพื้นที่ใช้สอยรอบบ้าน อย่างโรงจอดรถ ลานกิจกรรม พื้นที่ซักล้าง บริเวณเลี้ยงน้องหมาน้องแมว ดูว่ามีพื้นที่เพียงพอ และเหมาะสมต่อกิจกรรมของสมาชิกในบ้านหรือไม่ 4. เช็คอุปกรณ์อำนวยความสะดวก เช่น เฟอร์นิเจอร์ภายในบ้าน แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องซักผ้า ไมโครเวฟ ตู้เย็น มีตามความต้องการของเราหรือไม่ และที่สำคัญต้องตรวจสอบด้วยว่า อุปกรณ์อำนวยความสะดวกทุกชิ้น พร้อมใช้งานหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ามีให้นะ แต่มันเสียค่า ใช้งานไม่ได้ 5. เช็คสภาพแวดล้อม ต้องคำนึงถึงนิสัยใจคอเพื่อนบ้าน ความสะอาดของหมู่บ้าน ไฟส่องสว่างตามทาง มลพิษทางอากาศ มลพิษทางเสียง การจอดรถบริเวณนั้น เพราะบางครั้งเพื่อนบ้านอาจจะจอดรถภายนอกบริเวณบ้านเป็นประจำ ซึ่งอาจจะทำให้เราไม่สะดวกในการเข้าออกได้ค่ะ 6. เช็คค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากค่าเช่าบ้าน เช่น อัตราค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าส่วนกลาง ค่าที่จอดรถ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าเก็บขยะ เราควรนำค่าใช้จ่ายเหล่านี้รวมเข้าไปด้วย ก่อนที่จะเปรียบเทียบราคาค่าเช่าบ้านแต่ละหลังนะคะ 7. เช็คสัญญาเช่า ผู้เช่าต้องอ่านสัญญาเช่าโดยละเอียด ระยะเวลาในการเช่า กฎระเบียบ ข้อห้าม ค่าปรับ ค่าใช้จ่ายก่อนเข้าอยู่ และหลังอยู่ค่ะ จะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังค่ะ 8. เช็คการให้บริการและโปรโมชั่นต่างๆ ควรพิจารณาด้านการให้บริการหลังการปล่อยเช่าร่วมด้วย เช่น ความรวดเร็วในการให้บริการ เพราะบางครั้งบ้านอาจจะมีปัญหาระหว่างการเช่า เราต้องดูว่าสามารถติดต่อได้ง่าย และได้รับการบริการที่ดี และรวดเร็วจากผู้ให้เช่าหรือไม่ เบื้องต้นอาจจะพิจารณาจากรีวิวในเพจ การบอกต่อ หรือจากการให้ข้อมูลของผู้ให้เช่าร่วมด้วยก็ได้ค่ะ 9. เช็คราคา พอเราได้ข้อมูลทั้งหมดมาแล้ว เราก็สามารถเปรียบเทียบความคุ้มค่าของราคาบ้านเช่าแต่ละหลังได้เลยค่ะ เมื่อตัดสินใจเลือกบ้านเช่าได้แล้ว เราก็มาถึงเช็คสุดท้าย เช็คที่ 10 10. เช็คความเรียบร้อยก่อนที่จะทำการรับมอบบ้าน เช่น ไฟส่องสว่าง อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เฟอร์นิเจอร์ ได้ตรงตามที่ระบุไว้ในสัญญาเช่าหรือไม่ ตำหนิของบ้านที่มีก่อนเข้าอยู่ เป็นต้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ